ทุกคน นี่ ไปแทงหวยให้หน่อยดิ ฝัน ฝันว่าครูเกตเป็นลมล้มตึงไปกับพื้นล้มตึง แล้วหนูก็จะช่วยอุบยกไงแต่ช่วยไม่ไหวอะในฝันช่วยไม่ไหวแล้วก็ตื่นก่อน นานเท่าไหร่ก็รอของ ฝันว่าครูเกตล้มตึงไปเลยอะทำยังไงดีอะ เออช่วยไม่ได้นะ ศูนย์ศูนย์ ครูเกตศูนย์ศูนย์ล้มศูนย์อ้าวเอาละเอาละทุกคนไปแทงกันเองนะแทงหวยนะไม่ใช่แทงครูเกตนะ ว่าครูเกตหนักกิโลอุ้ยพูดไปก็จะเจ็บปวด เข้าบรรยากาศเลยครับคืออะไรแม่บรรยากาศซื้ออายุครูเกต ครูเกตท่านดูแข็งแรง ครูเกตหกสิบห้า นะครับ คิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พอนะ น้องนิด อุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอนคนกาฬสินธุ์ อันจ่าร้องให้หน่อย แม่ป้อม เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย ประมาณนั้น ฝนตกหนักเลยทุกคนจ๋า ถ้าถามน้ำหนักครูเกตแล้วจะเล่นเล่นสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายแทนนะ พี่ปางบอก ครูเกตไปเที่ยวใช่ แม่โนราพูดกับภาพเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะแม่โนรานะติดไว้ก่อนได้ไหม มันลองไม่เป็น จริงฝันว่าครูเกตอะ ล้มตึงไปกับพื้นเลยแล้วยกไม่ขึ้น ครูเกตจามแล้วโอ้โหน่าจะจามน่าจะมากกว่าจามอีกหรือว่านะ ตอนนี้คงเป็นไซนัสแล้วอะ ฟังแล้วแล้วไม่ค่อยเครียดดี เนาะเรามีแต่ความแฮปปี้ บ้านเรามีแต่ความสุข ส่วนสูงครูเท่าไหร่อุ้ยไปยันส่วนสูงแล้ว นะครับ สี่สิบสี่สิบสี่สิบ สูงร้อยยี่สิบแล้วชอบไหมชอบไหม อายุน้ำหนักบ้านเลขที่ อันนี้คือจะไปดักเจอเขาป่ะครับหรือยังไง ฮะ จะแทงหวยหรือไปดักเจอเขา ส่งจูบให้แม่ๆหน่อยครับ เลิฟยูทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะ ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกัน ไกล ห่างกัน รจนาเอ่ย เออเออ เออ เออ โอ้เจ้างอร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสุภาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง แว่นวิเศษของยอดรักอุ้ยไม่เคยได้ยินเลยฮะ ค่อนข้างหัวใจ มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทัน เมดเล่ไปเลยลูกบ้านเลขที่นะครับ ทุกคนพรุ่งนี้ใครไปเจอหนูมั่งที่ชัยนาทน่ะ ไปหรือเปล่า ไปเจอกันที่ชัยนาทนะไม่ได้เจอกันมาเป็นสัปดาห์เลยนะ คิดถึงใจจะขาดสุดสวัสดขาดใจ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะฮะ ภาวนาอย่าให้ฝันถึงพี่คนถามน้ำหนัก มันจะเจ็บปวดใช่ไหมมันจะเจ็บปวด ดูน้องอั้นแล้วสบายใจมากวันที่สิบเจอกันพิษณุโลกนะครับพี่จอดแพ้คอยจะเจอกันเลย นะ ร้องประมาณห้าโมงเย็นนะพิษณุโลกแล้วตีรถกลับเลย อายุครูเกตออกไปแล้วขอ mini heart หน่อยครับ นี่ไง แม่ไปโอ้ยแม่ป้อม พรุ่งนี้ไปดีไหมนะไม่ต้องไปดีไหมนะคือคุณจองรถตู้แล้วค่ะคุณมะปรางค่ะ เดินทางปลอดภัยฝนจะตกนะนั่นสิช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยเนาะ หนูว่าพยายามปักตะไคร้อยู่ที่บ้านนะแต่ก็เออไม่ปลอดภัยอะนะ ออกไปก็ฟ้าแลบแป๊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 บแต่หมูแก๊บไปเลยกุ๊บกับทำบุญแต่ได้หนอได้ลมหอก็แม่ไว้จับ ฉันจะฝันถึงเธอฉันจะฝัน ถึงเธอ ร้องไงนะลืมไปแล้วอะ ไม่ไม่ได้ไปอย่าให้รู้นะว่าไป เราจะได้เจอกันนะพรุ่งนี้อะ ที่พิษณุโลกเอ้ยไม่ใช่ดูสินะมีคนเป็นพิษณุโลกมาไอ้นี่อะไรอะชัยนาท ครูเกตมาแล้วเหรอไหนอะครูเกตอะ เกิดศูนย์สามได้ไง ครูเกตหนูฝันว่าครูเกตลื่นล้มตึงไปเลยอะทำยังไงดีอะ หนูช่วยไม่ได้ด้วยอะยกไม่ขึ้นอะในฝันอะ ไม่รู้เป็นยังไง นี่อัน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  เนี่ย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  ก็เป็นคู่กรรมค่ะคุณแม่ หิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วดีกว่า น้าปลาไลฟ์สดตอนนี้ พรุ่งนี้ขอให้งานราบรื่นไม่รู้จะฝนตกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเจอกันวันที่เก้านะครับศูนย์ราชการนะครับ เราจะ บเราไปทุกคน หนูไปศูนย์ราชการกี่ครั้งแล้วนับให้หน่อยได้ไหมพอจะนับกันได้ไหมว่าเอ้ยหนู ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ แล้วคอมเมนต์ไปหายไปไหน ทุกคน คอมเมนต์หนูหายไปไหนเนี่ย เอาใหม่ชิ โอเค สิบสามเจอกันที่ดาวจรัสฟ้านะครับแม่ไปนอนก่อนนะโอ้ยนอนไวเนาะคุณป้อมเนาะ นะฮะ ฟังทุกงานครับผม แม่ไม่ได้ไปนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้แล้วกันนะฮะกับธันวาคมนี้แฟนมีตไงล่ะ แฟนมีต แฟนมีต ประมาณ หนึ่งพัน ท่าน เขาเรียกว่าเจอกันก่อนที่จะ ไป Happy New Year นะ กูเลยฝนตกหนักวันนี้ก็เจอมาแล้วนั่นน่ะสิ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว อ๋อเหรอ และอันไลฟ์สดกินข้าวดูที่อยู่ตามตลอดเลยนอร์เวย์ตอนนี้บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาที ประเทศที่หนูอยากไปนะคือสวิส เปิดปิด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 ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์ เขาว่ามันสวยเหมือนในฝันเลยอะอยากจะไปเห็นสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไปก็ต้องไปกับไกด์นะไม่งั้นเราไม่รู้เรื่องเราแบบว่าเออเออเปิดเปิดมึนๆนะเนาะ ขายบัตรเลยไหมคะเลยไหมล่ะโอ้ยมาขายมงขายบัตรอะไรยังไม่รู้ รู้เรื่องรู้ราวเลย น้าปาบอกอันลงได้แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปลงแล้ว สี่ครั้ง ไปร้องเพลงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แหละ รอนอนพร้อมอันนู้ยหนูนอนเช้าเลยนะแม่ ทุกคนถ้าใครชอบหนังเนี่ยไปดูด้วยไปดูด้วย ไปดูด้วยไปดูได้เลย ในเน็ต Netflix เรื่อง Wednesday สนุกมากชอบมาก เป็นหนังแนวแบบว่าแฟนตาซีอ่ะ แฟนมีต ต้องพกอะไรนะ มันจะไม่ขึ้นอะไรนะ ของพี่ปังไปไหนแล้วอเมริกา แฟนมีต้องพกอาวุธไหมคะนั่นมีดเลย knife นะครับเดี๋ยวจะไปหาข้าวทานและ อยู่สักสิบวันเลยหรออ๋อ ไปกินข้าวกันทุกคนวันนี้หนูก็จะกินเหมือนเดิมแหละอกไก่ไข่ต้มผักแล้วก็ ต้ม ซื้อต้มมากินแบบเบาๆเนาะ นะครับพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นไปออกกำลังกายไปวิ่ง ไปยกเวทนิดนึง บ้านหนูน้ำท่วมไหมลูก ตอนนี้น้ำท่วมปากครับเอ้ยอะไรปะพูดอะไรไปพูดอะไรไป นะฮะ ฟินแลนด์ก็น่าไปใช่ แม่ดูจบแล้วเหรอเพราะ Wednesday อ่ะ Wednesday อดัมอ่ะ อุ้ยผอดูจบด้วยผอทันสมัยอ่ะ ทำไมผอชอบดูหนังงี้เหรอ สนุกมาก Wednesday อ่ะทุกคนไปดูเลย ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองดูเลยสนุกมากคือหนูรักมากกับตัวละครเรื่องนี้เย็นนี้ได้เมนูอะไรทานคะเนี่ยเดี๋ยวก็ไปซื้ออกไก่ไข่ต้มผักแล้วก็ต้มไอ้เนี่ย Wednesday ภาคหนึ่งมันด้วยใช่ปะพี่ดูพี่ปังดูไล่มาเลยภาคหนึ่งยาวถึงภาคสองแป๊บเดียวจบเชื่อดิมันสนุกมากคือมันต้องติดตามไปเรื่อยๆอ่ะ สนุกมากหนูชอบมาก คนไปดูนะเรื่อง Wednesday นะ แล้วคุณจะหลงรักตัวละคร นางเล่นดีมาก น้องวันพุธน้องวันพุธ หนูทำหนังแล้วหนูเป็นนักแสดงแทนนักแสดงเองเลย คู่แข่งกับ Wednesday เลย เวนเอ้ย ชื่อหนังว่าเวนเอ้ย เขา Wednesday แล้วเวนเอ้ย อันหน่อยกี่ทุ่มครับดึกๆนะแม่ตอนละสี่สิบห้านาทีสนุก หนูดูจบแล้วสิ พรุ่งนี้เปียผมไปหานะเลิศ ฝากเปียแชร์ด้วยนะ หนูเป็นคนชอบดูหนังนะแต่มีเรื่องนึงที่ไม่เคยดูแบบจริงจังเลยคือแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะว่ามันเยอะมากเราเริ่มไม่ถูกเรากลัวว่ามันจะแบบ มันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แฮร์รี่พอตเตอร์คือเยอะเวอร์ ใช่แล้วแฮร์รี่พอตเตอร์อันเอวเท่าไหร่คะดูเกงรวมเลยไม่ใช่คือเกงที่หนูใส่อ่ะ สีขาวเมื่อวานใช่ไหม มันเป็นของ costume ที่นู่นแล้วคนเขาใส่กันหลายคนแล้วไงถูกปะ มันก็มีคนหลายไซส์ใส่อ่ะเออตอนแรกมันก็เย็บไปแล้วแล้วทีนี้หนูบอกว่าบอกพี่ออยว่าออยเย็บเพิ่มหน่อยสิมันมันหลวมมันเรื่องของฉันนะ ก็เลยเย็บอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเย็บเพิ่มมานิดเดียวมันก็เลยดูยุ่ยๆข้างหลัง อุตรดิตถ์เจอกันอุตรดิตถ์อยากดูหนังที่อันเล่น ยังไม่มีเลย แฮร์รี่ต้องดูตอนแรกๆสนุกมากอ๋อมันเยอะมากเลยนะหนูไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีเริ่มแต่แรกคือกลัวว่ายาวแล้ว ดูแล้วได้อันเล่นดีมากใช่ไหมกับเรื่องเว้นเอ้ย ทั้งเรื่องเมย์เลยทั้งเรื่องคือถ่ายหน้าหนูแล้วก็บรรยาย บอกชื่อหนัง เอฟ ซี ขอลาไปดูซีรีส์ก่อนนะครับทุกคนไปดูนะ Wednesday Adam ชอบมาเพื่อนรักเขาคืออีนิดซินแคลร์ พ่อชื่อ อะไรวะลืม พ่อชื่ออะไรวะ น้องชื่อ พักซ์ลีย์ อ่าพ่อชื่อ สมชายมั้งไม่ใช่หรอก หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีแล้วที่มีเมียแล้วหล่อจังฉันยังอยากแต่ว่าถ้ามีเมียแล้วก็เฮอก็เฮอ อ่ะทุกคนจ๋า โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่ค้นตางอนอย่าลืมชาวเรือนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาไลฟ์แล้วก็ขอบคุณมาลัยนะครับทุกๆคนที่มอบให้แล้วก็ทุกท่านที่นั่งดูอยู่ที่บ้านเป็นกำลังใจให้หนูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปชัยนาทใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงใช่ไม่ใช่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ยังไงก็มาดูกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วย นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับวันนี้นอนหลับฝันดีนะครับนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นเงิน นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน บอกยิ้มก่อน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายทุกคนจ้า